พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ค่อยๆไปค่ะถนนยากขนาด ไปงานอี บุญ เพชรบุญอีกกองบุญอีกน้องชายค่ะอยู่โพนม่วงค่ะ มาค่ำๆไปกะ น่าสิแป๊บเดียวแล้วก็มาค่ะพี่น้องอยู่ดนบ่ได้เพราะว่าไอ้เฮือนก็บ่มีไฟอยู่ค่ะ ทางก็ยากเด้อนี่เด้อทางชนบทนี่ ยากอีหลีเลย ฝนตกใส่แล้วแห้งนักพี่น้องโอ้ยเบิ่งนี่ มีโตนเจ้าของเด้ มืดตึ๊บเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะข้างๆมืดตึ๊บเลย มีแต่ไฟรถนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็เส้นนี้ก็กลางคืนก็อยากเปรี้ยวนะคะพี่น้อง เล่นมาผู้เดียวก็ อันนั้นอยู่ในน่ากลัวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้ามาคนเดียวนะ ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มนี่น่าจะเปลี่ยวเด้อเส้นนี้นะ เพราะเป็นถนนไอ้ผ่าตัดไอ้ทุ่งนาค่ะพี่น้องจากไอ้ หมู่9โพธิไพศาล ผ่ากลางนามาไอ้โคกกลางโพนม่วงโพนทองค่ะพี่น้อง ไฟบ้านโพนทองนะคะนี่ ที่ลิบลีลิบลีนะใกล้อยู่นะคะนี่หลายโลอยู่ค่ะพี่น้อง ไฟบ้านโพนทองค่ะ ทางนี่มืดตึ๊บ ไปค่ะ ว่าเอ้ยน้องว่าบ่เห็นหน้าเห็นหนวดค่ะพี่น้อง ไม่มีรถสวนสักคันนะคะนี่ อันนี้เวลาก็ยังมาทันได้ทุ่มหนึ่งก็ยังมืดขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวตอนขากลับนี่ ก็น่าจะเปรี้ยวกว่านี้ค่ะพี่น้องโอ้ไฟบ้านค่ะ ไฟบ้านพนทองค่ะ ไกลเล็บเลย ถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะพี่น้องบอก ขี่ระมัดระวังค่ะต้องใส่สายตาค่ะตอนคืนนะ มีบ้านคนแล้วนะคะพี่น้อง เริ่มเข้าบ้านคนแล้วค่ะ อันนี้ก็บ้านคนนะคะแต่ไม่มีไฟ คล้ายๆเขาไม่อยู่นะคะนี่มืดตึ๊บเลยพี่น้อง เสียวอยู่เด้ออย่าว่าบ่เสียวเด้อมาเส้นนี้นะ ถ้ามาคนเดียวไม่กล้ามาเลยนี่ ถนนก็เป็นอีกถนนนี้ ดินแดงค่ะพี่น้อง มีรถมาแล้วคันหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านคนนะคะ นี่ก็บ้านคน คนไม่มีคนอยู่นะพี่น้องน่าจะไปงานหมดละ ไฟริบหรี่ริบหรี่นี่ก็บ้านคนค่ะพี่น้อง ไฟฟ้าก็มีแค่ตรงแยกเนี่ยนะคะพี่น้อง มีเฉพาะตรงแยกค่ะไฟนะ ที่เหลือก็มืดเหมือนเก่าอ่ะพี่น้อง ที่อันนี้ก็บ้านคนนะคะนี่ มืดตึ๊บ ชนบทนี่ก็ชนบทจริงๆนะพี่น้องเอ้ยมันเป็นชนบทธรรมดานะ บ้านแม่เพรียวเนี่ย ชนบทอีหลีค่ะ ถนนก็ผ่าทุ่งผ่าโคก ดินลูกรังดินแดงค่ะย่ามี สงกรานต์นี่ก็ ขี้ฝุ่นไง กุ๊บค่ะพี่น้อง ยามฝนเนี่ยใครแน่ใครแน่ก็ อีมันสิเป็นขี้โคลนขี้ตมค่ะ ดีดใส่เสื้อใส่ผ้าค่ะเวลาเราขี่มอไซค์นะ แล้วก็พลาดลื่นค่ะ ล้อรถมันไม่ค่อยจับนะคะถ้าบางคนเนี่ยล้อรถมันไม่ค่อยมีมอไซค์เนี่ยก็โยอยากถลายไปไกลอยู่ได้พี่น้อง ถ้าขับเร็วนะ ดวงดีค่ะ หลอดไฟนะคะมีแค่นี้นะคะหลอดไฟนะ แล้วก็ไม่มีค่ะ ทางนี้ไม่มีเสาไฟฟ้านะคะนี่ บ้านคนนะคะมันเป็นไฟนะลิบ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 นะ ทางนี้ก็เป็นป่าช้านะคะทางนี้ป่าช้านะคะในกลางๆเนี่ย ดูรถค่ะไม่มีผ่านพอคันหรอกค่ะพี่น้อง เปรียว เวิ้งว่างแบบใดบ่จัก น่าจะมีรถวิ่งรถอะไรบ้าง เมื่อคล้ายกับว่ากลางคืนนะเขาบออกจากบ้านแล้วค่ะพี่น้อง6 โมงแล้วคือปิด ประตูอยู่บ้านใครบ้านมันค่ะ ไม่ได้ขี่รถเลาะเหมือนในตัวอำเภอนะคะนี่ นี่ค่ะทางนี้ป่าช้านะคะนี่ มืดตึ๊บเลย นานๆจะมีบ้านคนครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้บ้านคนนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นวัดนะคะเนี่ยวัดก็เงียบเหงานะคะ เปลี่ยวอยู่นะ เราขี่อ้อมไปแม่ขี่อ้อมทางพูน ทางก็มัดงวน หลอดไฟก็ห่างนะคะแต่ละจุดนะไม่ใช่ว่ามีทุกเสา อันนี้เข้าเขต บ้านโพนม่วงแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ้านคน ได้ยินเสียงเพลงอะเนาะ มีเสียงเพลง บ้านคนแล้วนะคะ เลาะนำกัน ขนาดว่ามีงานก็ยังเงียบกริบค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ก็บ้านคนเงียบ มากๆได้ยินเสียงเพลงแล้ว หลอดไฟ โอ้เฮือนนี่ก่อกำแพงก่อนานหรือยังเฮือนหลังนี้เหรอ เพิ่งก่อนี่เนาะ เฮือนคนค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงเพลง
ยามค่ำคืนมืดกึบพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านขนาด ว่าเป็นเข้าแบบมาในหมู่บ้านนะได้นี่ เงียบค่ะเงียบมากๆเลย แทบจะไม่มีคนเลย หรือว่าคนเขาไปอยู่ตรงงานกันหมดไม่เพียวกับบลูค่ะ เงียบสงบแบบ เป็นตาย้านค่ะพี่น้อง ทางบ้านแม่เพียวในทุ่มสองทุ่มนี่ ยังมีมอไซค์วิ่งยังเขายังเล่นยังหัวอยู่แต่นี่มันเงียบมากเงียบ ถึงหน้างานแล้วนะคะพี่น้องเบิ่งนี่ ถึงหน้างานแล้วค่ะ เป็นหมู่บ้านชนบทแบบจริงๆเลยค่ะพี่น้อง ถ้าไม่มีงานไม่มีการยิ่งเงียบ ความคิดของแม่เพียวนะดีที่มีงานเลยยังมีเสียงเพลงเสียงอะไรอยู่ ถ้าไม่มีงานไม่มีอะไรนี่น่าจะ6 โมงน่าจะอยู่บ้านใครบ้านมันเลยค่ะพี่น้อง มืดตึ๊บเลยค่ะ ไฟรอบบ้านก็ไม่ค่อยมีนะคะพี่น้อง ไฟฟ้าก็ เขาจะวางเฉพาะเป็นจุดช่วงโค้งแค่นั้นนะคะ ตามเสาตามอะไรที่ปกตินะคะบ่มีค่ะพี่น้องไม่มี นี่ค่ะ ดูนี่ กลางคืนมาแล้วน่าจะไม่ออกจากบ้านเลยค่ะ แต่ละคนน่าจะอยู่ใน